เชียงใหม่และ ข้าราชการฝ่าย ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไยนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านสำเริงชัยเสนนะคะก็ มาร่วมในการ
องค์การบริหารส่วนจังหวัด เชียงใหม่ ท่าน
ขึ้นตามเราหรือเราดึงออกไม่ทันเนี่ยโรงใหญ่เขาก็จะชะลอ อันนี้คือจุดรับร่อนก็จะบอกว่าโรงใหญ่ยังไม่ประกาศราคา จุดรับร่อน สักประมาณสัก 5,000 ตัน 5,000 ตันนี่จะดึงออกจากพื้นที่เลย จาก 8 จังหวัดภาคเหนือเลยให้ออกระยะนี้ไป
10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเนื้อที่ยืนต้นมีอยู่ประมาณ 452,000 ไร่นะคะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 96% นะคะผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ 892 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ10 รายนะคะแต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามีอุปสรรคนิดนึงในเรื่องของการขออนุญาตนำเข้าสู่วาระการประชุมนะคะ ก็
เรื่องแรกเนี่ยเรื่องการกระจายสินค้า อันนี้กระทรวงพาณิชย์ทำอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าการกระจายสินค้าที่ทำอยู่แล้วก็มีเงินช่วย
ที่ท่านไปดูเมื่อวานฮะลำไยมันยังอ่อนอยู่ บางคนยังไม่ได้เก็บ แล้วก็ฝากนะครับทาง
เป็นปัญหาอุปสรรคการส่งไปในระบบ ขนส่งทั้งหลายก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างปริมาณเลยออกต่างจังหวัดไม่ค่อยมากแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าสถานจังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยท่านผู้บริหารจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในคณะคปจนะคะก็ได้ดำริร่วมกันที่จะ
ดูที่ว่ามันมีตกค้างอะไรอย่างไรหรือไม่ ท้ายที่สุดทางกรมวิชาการจะต้องออกไป ตรวจสอบให้ละเอียด ก็ต้องขอทำความเข้าใจกับทุกโรงจะต้องปฏิบัติตามทางกรมวิชาการหาเรื่องส่งออก ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของราคา โรงงานอบนะครับ ถามเลยว่าท่านมีกำช่วยก่อน อันนี้ช่วยแล้วถ้าราคามันไปไม่ได้ ขออนุญาตทางกรมการค้าภายในว่า